สวัสดีครับ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องซีเกมที่ไทยเป็นเจ้าภาพ เมื่อคืนนี้ได้ดูข่าวการพิธีเปิดซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละประเทศไทย มีความภาคภูมิใจมากคืออะไร ก็คือการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินีนาถได้มาเป็นประธานการเปิดงานซีเกมเนี่ยครับ คุณเห็นไหมว่าวัฒนธรรมไทยเนี่ยมันลึกซึ้งยาวนานมีรากเหง้าแล้วเราก็สืบทอดกันต่อกันมาจนทุกวันนี้ เวลาคุณเห็นเนี่ยไม่รู้คุณรู้สึกไงแต่ตัวผมนะครับ เวลาเห็นในหลวงเห็นพระราชินีเข้ามา กระบวนการในงานที่เป็นงานแบบนานาชาติ international ขนาดนี้ กระบวนการโดยมีเพลงสรรเสริญพระบารมี ทุกคนยืนท่านยืน มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยประเทศเรามันสุดยอดอะสุดยอดเพราะอะไร เพราะเรามีพระมหากษัตริย์มีราชวงศ์มีประเพณีที่ดีงามแล้วก็ดูแบบว่าดีมากกับประเทศอื่นที่เขาไม่มีนี่เขาควรจะอิจฉานะ เพราะอะไร ถ้าไม่มีในหลวงเขาก็จะต้องมีผู้นำประเทศ อาจจะเป็นประธานาธิบดี หรือบางประเทศก็อาจจะเป็นผู้นำเผด็จการหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่เขาจะต้องมาเป็นประธานในพิธี แล้วคุณจะยืนเคารพเขาหรอ แล้วคุณจะยืนยังไงอะเขามาเปิดงานใช่ปะก็อย่าเปรียบเทียบเลยแล้วกันนะ ผมแค่รู้สึกว่าผมขอยืนเคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินีนาถกษัตริย์ของไทย และผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันคือประวัติศาสตร์รากเหง้า คุณลองนึกอีกทีแล้วกันนะ คนที่โหวตส้ม แดง คุณอยากจะยืนเคารพคนเหล่านั้นหรือเปล่า แล้วเขามีบทบาทอะไร <laughs> ในการบริหารประเทศก็ทำอะไรให้ประเทศชาติเราดีและรู้สึกว่าชาวโลกมอง คุณเห็นประเทศเราเป็นยังไงครับ ประเทศเราก็มีความเจริญ มีความรุ่งเรือง และมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานเหมือนประเทศสหราชอาณาจักร เหมือนประเทศทางยุโรปหลายๆประเทศ ที่เขามีระบบกษัตริย์ และก็ยังคงความเป็นระบบพระมหากษัตริย์โดยมีประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเหมือนที่เราเป็นอยู่และเราก็มีความภาคภูมิใจมาก คนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยกรุณาคิดใหม่นะว่าคุณอยากจะก้มกราบหรือยืนเคารพใครสามัญชนที่เขาจะมาเป็นผู้นำของคุณ แล้วคุณอาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเขาเลย เพราะเขาอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลย คุณอาจจะไม่ได้มีฐานะดีขึ้นก็ได้ แต่ทุกวันนี้ในหลวงได้ส่งอาหารพระราชทานไปช่วยชายแดนไปช่วยผู้ประสบผลกระทบทางด้านอุทกภัยทางภาคใต้ เวลามีปัญหาอะไรในหลวงเราก็จะส่งอะไรไปช่วยเหลือคำว่าถุงพระราชทานคุณเคยได้ยินหรือเปล่า แต่คุณไม่เคยได้ยินถุงส้มนะถุงแดง หรือเปล่า คุณเป็นผู้แทนราษฎร คุณต้องเป็นตัวแทนของราษฎรเข้าไปช่วยราษฎรนะครับ คนที่พวกเราโหวตกันขึ้นมา ดูในหลวงอย่างท่านสิ ท่านยังส่งคนไปช่วย ถึงตัวท่านจะไปไม่ได้ แต่ท่านก็ยังส่ง เพราะเราเป็นประชาชนของท่านนะครับ ยังไงคนที่กลับใจได้กลับใจเถอะนะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ส้มกับแดงเถอะนะครับ ขอบคุณครับ